สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับนัตตี้รีวิวนะคะ by M&N FORD นะคะ วันนี้นะคะนัตตี้อยู่ที่ Ford มหานครออโตโมบิลสาขารังสิตนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะนัตตี้นะคะจะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับ Ford Ranger นะคะในรุ่นของ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ นะคะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่นะคะหลายๆคนนะคะ สอบถามเข้ามากันเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นว่ามันถือว่าเป็นรุ่นใหม่นะคะ ที่เพิ่งเปิดตัวมาเมื่อตอนสิ้นปีนี้เลย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ก็จอดอยู่ด้านข้างนัตตี้แล้วนะคะสำหรับในรุ่น Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ นะคะ คันนี้ก็จะเป็นสีเทาดำจะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด สาม สีนะคะ จะมีสีเทาดำสีแดงแล้วก็สีขาว ราคารถนะคะจะอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ สองพันสองร้อย ซีซี เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะคะ ว่าตัวนี้ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ นะคะ มันแตกต่างจากตัว xlt ยังไงบ้าง เริ่มจากที่ด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้าตัวนี้จริงๆ หน้ากระจังที่มาจากโรงงานนะคะจะเป็นหน้ากระจังสีดำนะคะ แต่ว่าตัวนี้เปลี่ยนให้ลูกค้าเป็นหน้ากระจังในแบบของ Raptor นะคะ ก็จะมาในรูปแบบของสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ ตัวอักษร F O R D ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ แล้วก็จะมีข้อไฟหน้านะคะ เป็นสีดำด้าน ตัวไฟหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าในแบบของโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี มาแล้วนะคะ แล้วก็ตัวกันชนหน้านะคะ ตัวนี้ในรุ่นของ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ ก็จะทำเป็นสีดำมาให้แล้วนะคะ ในรุ่นของ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ เนี่ยเขาก็จะเน้นในเรื่องของการทำสีดำเพื่อที่จะให้ในตัวรถอะค่ะ ดูดุดันนะคะ มากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปดูที่ด้านข้างกันต่อเลยนะคะ ด้านข้างตัวนี้นะคะ แม็กยางที่มาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กยางนะคะ เป็นยางบิดโตน แม็กก็จะเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ก็จะทำเป็นสีดำอย่างนี้มาให้แล้วเลย ก็คือในรุ่นนี้เรียกว่าไม่ต้องแต่งอะไรเข้าไปเยอะเลยนะคะ เพราะว่ามาจากโรงงานก็คือถือว่าครบครันในเรื่องของการแต่งมาแล้วเลยทีเดียว แล้วก็ในเรื่องของมือเปิดนะคะ ก็จะเป็นสีดำเช่นกัน มีสติกเกอร์นะคะ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ สีแดงตรงนี้เลยที่ประตูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายในนะคะ ภายในตัวนี้นะคะมาจากโรงงานพร้อมเลยค่ะ เป็นหน้าจอนะคะ เป็นจอสัมผัสนะคะ แล้วก็จะมีระบบซิงค์ระบบบลูทูธนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ เบาะหนังก็เป็นเบาะหนังที่มาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ตัวพนักพิงตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ ด้วย เบาะหนังจะเป็นสีดำด้ายแดง คอนโซลนะคะ ก็จะเป็นคอนโซลสีดำด้ายแดงเช่นกันค่ะ มาในแบบลงตัวแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือเป็นเบาะหนังที่มาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็คือมันจะเป็นเบาะหนังแท้ที่มาจากโรงงานเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ จะดูลูกค้าจะสังเกตได้ว่างานจะเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ติดตั้งเป็น ราวหลังคาเพิ่มให้กับลูกค้าด้วยราวหลังคานี้จะเป็นราวหลังคาในแบบของ wildtrak นะคะ จะไม่ได้มีมาจากตัวรถแต่ว่านัตตี้จัดติดตั้งเพิ่มให้นะคะ ก็มาต่อกันที่ด้านหลัง ด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็น roll bar นะคะ roll bar เหล็ก อันนี้ roll bar เหล็กในแบบของ fx4 เลยนะคะ ไม่มีแบบไหนที่จะมีแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็ไฟส่องสว่างนะคะ ที่กระบะท้าย แล้วก็ในรุ่นของ fx4 นะคะ กระบะ liner จะมาจากโรงงานแล้วนะคะ จะเป็นกระบะ liner เข้ารูป กับตัวรถเลย ก็พิเศษไปอีกนะคะ ตัวนี้ นัตตี้จัดเปลี่ยนกันชนให้ลูกค้านะคะ เป็นกันชนเหล็ก กันชนเหล็กตัวนี้ก็เป็นกันชนเหล็กของ Outrider นะคะ อันนี้ลูกค้าสังเกตได้ว่าอันนี้เป็นเหล็กแท้ๆเลยแข็งแรงทนทานค่ะ สามารถลากจูงนะคะ ใช้งานได้จริงเลยเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นสัญลักษณ์ fx4 เช่นกันอยู่ที่ฝากระบะท้าย มีข้อไฟท้ายนะคะ จะเป็นสีดำด้าน คันนี้นะคะ ลูกค้าเน้นแต่ง เน้นแต่งในแบบว่าแต่งแบบไม่เยอะนะคะ แต่งแต่งนิดๆหน่อยๆเอาดูพอพอดูสปอร์ตพอดูลงตัวกับตัวรถนะคะ ก็ลูกค้าดูกันไปแล้วสำหรับรอบๆตัวรถนะคะ บางทีลูกค้าจะถามว่าเอ๊ะ fx4 เนาะ มันแตกต่างจากตัว xlt ยังไงนะคะ ก็ในรุ่นของ xlt นะคะ จะยังไม่ได้มีเบาะหนังมาจากโรงงานนะคะ ล้อแม็กก็จะยังคงเป็นล้อแม็กสิบเจ็ดอยู่ หน้ากระจังเบ้ามือตัวหน้ากระจังตัวมือจับก็จะยังเป็น คงความเป็นโครเมียมของในรุ่นของ xlt อยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของ fx4 ก็คือต่อยอดมาจาก xlt อีกทีหนึ่งก็มาแต่งให้เป็นสปอร์ตแบบนี้เลย อย่างที่นัตตี้พาลูกค้าดูรอบๆตัวรถเลยนะคะ ก็ยังไงนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจในรุ่นไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น XL Plus xlt fx4 นะคะ หรือว่า wildtrak หรือจะเป็นในรุ่นของ everest นะคะ ในรุ่นต่างๆ เลยลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ ในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนัตตี้ยินดีนะคะ จัดเต็มให้กับลูกค้าแน่นอนเอาแบบว่าลูกค้าไม่ต้องร้องขออะไรเพิ่มเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของโปรโปรหลักๆของเราเลยนะคะ ก็จะมี ลูกค้าอาจจะอยากเน้นในเรื่องของดอกเบี้ย หรืออาจจะอยากเน้นในเรื่องของชุดแต่ง หรืออาจจะเน้นในเรื่องของส่วนลด หรือพิเศษไปอีกอาจจะอยากเน้นในเรื่องของส่วนลดด้วยชุดแต่งด้วยนัตตี้ก็สามารถจัดให้ได้เช่นกันนะคะ ยังไงก็นัตตี้ขอฝากช่องทางการติดต่อนะคะ ไว้ที่ด้านล่างรีวิวนะคะ ทั้งลิงก์ Line แล้วก็เบอร์โทรนะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะทิ้งไว้ให้ที่ด้านล่าง ลูกค้าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไม่ว่าจะรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถ การจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือว่าอาชีพรายได้ของลูกค้าต่างๆ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ยังไงก็นัตตี้ฝากกดไลค์กดแชร์ สำหรับ M&N FORD ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามนัตตี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ติดตามนะคะกับคลิปต่อๆไปของนัตตี้ด้วย ยังไงวันนี้นัตตี้นะคะ ขอจบรีวิวในรุ่นของ Ford Ranger FX โฟร์ นะคะ เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมาให้ดูกันนะคะ ลูกค้ากดติดตามไว้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ